สวัสดีค่ะ วันนี้สุภีจะพาเพื่อนๆ มาดูดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เหมือนเงาะมากค่ะ ที่ สุก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าอะไรว่ามันเป็นต้นอะไรค่ะ อ่าหลบรถหน่อยหลบเข้ามาหลบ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 เข้ามา หลบเข้ามา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้ไม่ทราบว่าต้นต้นไม้อะไรสุก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่เห็นว่ามันจะมีช่วงนี้ช่วงที่มีเงาะมันเหมือนเงาะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากมันเหมือนเงาะเลยค่ะ มันเหมือนเงาะมากเลยอ่ะมาดูใกล้ๆเลยเหมือนเงาะไหม อ่าเหมือนเงาะเลยค่ะเนี่ย แต่ไม่ทราบว่า ต้นอะไรเหมือนกันอ่ะ มันจะมีช่วงฤดูที่ผลไม้หรือฤดูที่มันมีผลเงาะเท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันสักพักเดี๋ยวมันก็จะแห้ง แห้งไปเลยแบบแห้งหายไปเลย แล้วก็จะมีอีกทีหนึ่งปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี คนไหนที่รู้จัก ก็เม้นมาบอกสุด้วยนะคะ เพราะว่าสุก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นต้นอะไรมี ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวลูกมันอะเหมือนเงาะมากเลยค่ะ สวยด้วย นิ่ม เหมือนเงาะแล้วมีอีกต้นหนึ่งพามาดูเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้นหนึ่ง สวยมากค่ะ กำลัง นี่กำลังเริ่มมีเนี่ยกำลังเริ่มมี อันนี้ร่วงแล้ว ร่วงแล้วจะเป็นเม็ดแบบเนี้ย นี่เม็ดมันค่ะ อันนี้ดอกมันดอกมัน แต่มันเหมือนเหมือนเงาะมากเลย ถ้ามองไกลๆดูเหมือนเป็นเงาะ ที่แรกสุเข้ามา เอ๊ะทำไมมันมีเงาะด้วย มองไกลๆเหมือนเงาะมากเลย แต่เข้ามาดูแต่นะแต่เนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง ไม่รู้ดอกอะไร เยอะมากเลยค่ะ สวยมากด้วย ใครรู้จัก ใครรู้จักบ้างคะ ต้นอะไรคะเนี่ย มีอยู่แค่สองสองต้นนั้นเท่านั้นแหละในซอยเนี้ย สุก็ไม่รู้จักว่าต้นอะไร แต่ปีหนึ่งมันจะมีแค่ครั้งเดียว ช่วงที่มีผลไม้ออก หน้าเงาะ หน้าทุเรียนออกเนี้ย ต้นไม้ชนิดนี้ก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ นี่ก็เริ่มร่วงมาเยอะแล้วค่ะ เนี่ยเมื่อก่อนตอนนั้นน่ะเห็นเยอะมากเลย ตอนนี้ร่วงแล้ว ร่วงมาเยอะมากเลย ก็เลยอยากจะถ่ายให้ เอฟ ซี และเพื่อนๆดูว่า ต้นอะไรใครรู้จักบ้างเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าคะถ้าใครรู้จักก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้สุดูด้วยนะคะเพราะว่าสุก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเห็นมาหลายครั้งแล้ว เคยสับเอ๊ะมาจับดูมันก็นิ่มๆมันไม่แข็งไม่ไม่ได้เป็นหนามนะคะมันเป็นนิ่มแต่ดูมันเหมือนกับผลเงาะถ้าดูไกลเหมือนกับต้นเงาะชนิดหนึ่งอะไร หรือเป็นเงาะป่าสุก็ไม่รู้เหมือนกันถ้า เอฟ ซี คนไหนที่รู้จักก็เข้ามาคอมเมนต์ให้สุรู้จะได้ แลกความรู้กันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่ อยากจะให้ดูผลไม้ดอกไม้ประหลาดแล้วกันดอกไม้ที่สวยเหมือนกับผลเงาะแล้วมาให้ เอฟ ซี ดูว่ามันเป็นต้นอะไรคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สุด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็อยากให้เพื่อนๆรู้รู้ว่าต้นไม้อะไรแค่นั้นแหละค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ